กลับมาแล้วนะครับผกลับมาจากการทํา y o u t u b e หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาแล้ว2เดือนนะคบคลิปล่าสุดนะครับก็เป็นคลิปเด้งนะครับรูอกสติโลนะครับซึ่งคลิปนั้นนะครับเกมนั้นเนี่ยผมไม่ได้ทําต่อแล้วนะครับผมเหตุผลนะครับคือขี้เกียจ เดี๋ยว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 ครับคุณอย่าเพิ่งด่าผมนะครับผมเหตนี่ยผมอาจจะฟังดูไม่เข้าท่าอะไรนะครับแต่ที่ผมไม่ได้ทำเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้มีไฟนะครับผมไม่ได้มีไฟในการทำเกมต่อก็ปัญหานี้เนี่ยผมไม่ได้มีมาครั้งแรกด้วยนะครับผมแม่งแบบมีไปสิบสิบเกมเนี่ยที่ผมแบบเออจริงๆแล้วเนี่ยบางทีถ้าเกมนั้นผมทำต่อแบบทำต่อเรื่อยๆคนเล่นอาจจะแบบเยอะก็ได้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกนะคือผมไม่ได้มีไฟในการทำต่อเนี่ยไม่ใช่แค่เกมนะครับแม่งทั้งยูทูบทั้งอะไรหลายเรื่องเลยนะครับผมผมก็คคิดนะรับว่าโอ้ ยกูจะแก้ยังไงดีวะสรุปนะครับก็คือผมนะครับจะกลับมาทำยูทูปนะครับผมแต่ว่าจะทําให้มันเป็นแฮบิตนะครับผมไม่ได้เป็นแค่โม t ิเวชั o n นะครับผมเอาง่ายคือไม่ขี้เกียจแล้วแหละส่วนเกมหมูเดงนะครับผมผมจะทําการแจกนะครับผมใครอยากได้นะครับผมเดี๋ยว a d ด i t ทั้งที่ผมมาเลยเดี๋ยวผมส่งไฟล์เกมไปให้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าเกมแม่งแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแบบระบบแม่งไม่ได้ดีแบบ box food all star อย่าหวังนะครับมันก็แบบเป็นเกมทั่วไปเนี่ยที่เด็กเด็กสิบห้าสามารถทำได้นะครับผม กลับมาก่อนนะครับผมนะเมื่อกี้เนแอบก็ได้ทําการชี้แจงกับตัวแมปแล้วนะครับคอนเทนต์หลังของเราในวันนี้นะครับก็คือเล่นบล็อกฟุตนะครับผมในโหมดฮาร์ดคอร์กติกาที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือ1นะครับห้ามตายใช่ครับห้ามตายอารมณ์เหมือนเล่นมา์ครับนะครับผมในโหมดฮาร์ดคอร์พู้นี้คือถ้าผมตาย1นึ่ครั้งเนี่ยเกมจบทันทีไอดีนั้นเนี่ยผมจะไม่สามารถเล่นต่อได้แล้วนะครับเหมือนเล่นมา์ครับแบบจริงๆเลยซึ่งตัวผมเองนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าซีรีส์บล็อกฟุตเนี่ยโหมดฮารร์์ดดคคอเนนนนี่่ยมััจะไไไปแกก้ห โอเคครับตอนนี้นะเราก็อยู่ในหน้าสร้างตัวละครแล้วนะครับผมอ้ามามาเรามาสร้างตัวละครเลยปึ๊บป๊าปป๊าปโอเคซีรีส์เรานะก็คือซีรีส์มาครับฮาร์ดคอร์ใช่ไหมผมจะตั้งเป็นマイคอร์แล้วเงี้ยเทียบการตั้งชื่อของผมแม่งกากจัดเลยโอเคครับเราได้แล้วครับマイคอร์ห้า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 กี่ตัวไม่รู้นะครับลองไปดอเองยิงห้าสามตัวก็ได้นะครับแต่ว่ามันมันมีคนตั้งซ้ำเออก็ะตุกกระตุกตั้งยาวๆหน่อยนะครับมาเราได้มาแล้วนะครับไอดีซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะว่า ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะเล่นได้นานแค่ไหนกันบางครั้งเนี่ยผมอาจจะแบบเวลล์ยี่สิบแล้วแม่งโดนในคนเวลตันนี่เนีมันรู้คาอะไรก็ได้เนี่ยนี่บล็อกฟุดปะ let's go โอเคนะครับเราเข้ามาในตัวแมีบล็อกฟุดแล้วนะครับผมนะเรามาเล่นกันเลยนะครับนี่ผมบอกแล้วกันนะว่าไอ้ดีหลังก็ค่อนข้างมีเลเวลบอลคก้เนี่ยก็เวลตันแล้วนะครับเคเนี่ยครับเราต้องตอนแรกเราก็ต้องฝาดนะครับโอ้โหมีแบบเล่นแบบเอ็กซ์เพรสแล้วทุกคนไม่มีอะไรทีงเกตไม่มีดาบไม่มีแบบผลเลย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าชาเลนจ์นี้คือห้ามตายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเล่นให้เซฟที่สุดนะครับเจอบอสเนี่ยผมจะพยายามตีให้แบบปลอดภัยที่สุดนะครับหรือถ้าเจอคนเนี่ยก็จะหลีกเดี่ยงนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับก็คือผมนะครับจะไม่เติมเกมพานเลยสักอันนะครับแล้วก็เล่นในเซิร์ฟธรรมดาด้วยนะครับไม่เล่นในเซิร์ฟบีไปนะตอนนี้นะคโอ้ช่วงแรกไม่มีอะไรเราฟาร์มไปดิบไปก่อนชิวๆนะครับชิวๆมาๆตอนสุดท้ายนะครับเวทแรกของเราเวทแรกของเรานี่นะครับ เนี่ยโคดสี่สิบนาที่ยวฟาร์มามันมันเลยทุกคนเราแบบเรานี่เราชิวละทุกคนไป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 เราตีเลยตีเลยปึ๊บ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 อะไรครับสิบห้าเราอัพเลยดีรับเมีลิฟต์อะไรครับช่วงนี้เลือดมันย,ยังเป็นไม่จังเป็นโอ้ยจริงเลือดจำเป็นนะผมว่าเลือดน่าจะเป็นถ้าผมไม่ยี่สิบขึ้นไปอะ่ะเพราะเลี้ยยี่สิบนี้ฉันจะไม่ผิดเหมือนจะโดนคนอื่นตีได้ใช่ไหมโอ้เลือดนี้น่จะต้องอัพนะครับเดี๋ยวโดนใครไหนมีลูบมาค้านีดชิบหายเลยนะครับซีรีส์นี้จะจบไหม่รู้นะ โอเคมาตอนนี้เนี่ยผมมีเงินหนึ่งพันละนี่เราซื้อเลยคาตานะนี่ไงผมมีคาตานะและ้วทุกคนนี่ฟัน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  มาทุกคนเลราสิบแล้วนะครับผมเราออฟดาบไปดีกว่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นนักดาบแล้วนะเคเวลสิแล้วนะครับผมนะเควสเนี่ยมันเปลี่ยนให้ผมไปที่เกาะจังเกิลแล้วใช่ไหมนี่เกาะลิงเนี่ยต้องมาขับเรือสูนบาทโลวันนี้เราจนนะครับเคสเนี่ยครับมาเราขับไปที่เกาะลิงดีกว่า A few moments later เรือสูนบาดโคตรช้าเลยไอ้ยอะไรเนี่ยทุกคนดูในแชทดิ PVP boy no ห้าห้า emoji one piece foot ไ i g h t ีโบแล้วภาษาอะไรนะดูมันภาษาคนจริงเหรอวะเคสเนี่ยครับเรามาถึงแล้วเนี่ยครับนี่ เซตปาวพอยต์กันเลยมาเนี่ยผมน่ะเควสเราอยู่นู่นเนี่ยมาเควสแรกของเรานะคือเควสมังกี้โอเคนะครับนี่ตัวสุ่มผลเนี่ยมาอันนี้ตัวสุ่มผลนะครับไอ้นนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าว่าสุ่มผลได้ตอนเวลเท่าไหร่เวลห้าสิบโอเคโอเคชิวๆนีะชิวๆเวลห้าสิบเนี่ยเราไม่ต้องรีบไปครัไปตีลิงครับตีลิงตีบรรพบุรุษของเราไปครับไปตามชิวๆครับตามชิวๆกัดเลือดนะจังหวะนี้นะครับโอเคเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเปล่าฟ้าหมดเหลือนะเพราะว่า เออผมมองไม่เห็นนะบนี่ไงดูดิป่าปั๊นผมรู้สึกว่าป่าฟันหมดมันมองเห็นง่ายกว่านะ้วมันกินโอ้โหตื่นไม่เข้มจัดมองไม่เห็นดูดิโอ้โหป่าปันหมดแล้วเราเห็นแบบเคลียร์เลยนี่เป็นแรกของเกาะลิงของเราโอ้โหเนี่ยไอเนี้ยน่ากลัวชิบหายเลยถ้าผมไมุ่ยี่สิบนะเอ๊ผมจะตายว่ะทุกคนนี่ในบทหมดาคอร์เนี่ยเนี่เขี่ยกลัวว่ะเปลี่ยนเซิร์ฟดิแมโอเคเนะครับวิ่งมเล่นโชว์กันดีกว่าจะเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ยเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ยเราไม่อยากเยอะกับไอ้นี่มามามาลละโโออ้หนนนีีี่่่ก็เเเเปยยซิร์ฟูจ มันอยู่แถวนีไ้ไหมวะยังอยู่ว่าจะสาวทีเอ็มรึทุกคนไอ้ข้างหัวแสนสามแสนเนี่ยจริงๆก็น่ากลัวเหมือนทุกคนแหละมาๆผมอ uh ัพดีเฟนซ์บ้างดีกว่านะครับเราจะแบบให้สเตตเราบาลานซ์ก <y Claro> ันด์เน็ตเออว่ะล <y backwards> ืมรับเควสเลยไปรับเควสกันนี่เลยนะเหมือนผมจะรับเควสอีกอันได้หรือเปล่ากอลีลาฟด้วยสิบห้านะอุ้ยเหมือนจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะโอเคเราไปตีกอลีลาฟกันดีกว่าทุกคนมาละมาลักกอลีลานะครับเป็นลิงดิฉันอัพเกรดป๊าบป๊าบป๊าบฟันฟันฟัน กูมีดาบนาะไม่กูมีดาบเนาเว้ยหมัดมันจะมาสู้ดาบเหรอวะโอเคครับตอนนีเน้เหมือนเควสต่อไปจะมาได้แล้วนะแต่ว่าเควสต่อไปเนี่ยมันจะเป็นบอสลิงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมไปลองก่อนนะครับว่าบอสลิงเนี่ยเขาสวยหรือเปล่าถ้าไม่ไหวนะครับก็ไม่ตีนะครับเพราะว่าเราเล่นในโหมาคอต้องเซฟชีวิตเองไว้ก่อนโอเคครับผมมาละเราจะลองสก,กิลนิดนึ่งไหมลองให้ผมตีตนั่นหนึงโอ้หเยเยอะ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 ไม่น่าไหววะทุกคนหรตีดีมั้วะเราเล่นเสี่ยงเกินไม่ได้นะเราต้องแบบเซฟนิดนึงเออทุกคนคคคคืือออผผมมเเเพิ่่่งงสััักตตนนนนนะะรรบบววาแล้้ีีย เราโดนกอื่นตีได้แล้วนะโอ้ยตอนนี้คือต้องระวังตัวแล้วนะโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมฟาร,ร์มจนได้สกิลสองมาแล้วนะครับสกิลสองของคาตนาณ์นะครับมีซื้อ,อมีชื่อว่าแอสแลนด์นะครับผมนะมินด,ดิเป็นแบบเป็นคื่อดาบพาออไปเอ้ยพาอุย๊ยลิ้นพันนะทุกคน เป็นขึ้นดาบปากไปนะครับสกิลแรกก็เป็นการพุ่งกับปุ่ง,งนี่โคตรเทร่ทุกคนเทจ่จัดแต่ก็ยังไม่เท่นะครับเท่าดาบพวกโลกโซโลกสานี่นะยังเป็นดาบเริ่มต้นอยู่นะไม่มีอะไรสักอย่างโอเคนะครับตอนนี้เนะี่ยผมฟาร์มมาจนถึงเวล e l สามสิบแล้วนะครับตัวต่อไปเหมือนจะเป็นเกาะบาร์กี้ใช่ไหมซื้อเรือหนึ่นะงพันเลยนี่ไงอะไรก็ไวได้ซื้อเรือศูนย์บาทแล้วไปแบบช้าๆเนะี่ยอันตรายอันตราย โอเคมาละเรามาถึงที่เกาะแล้วนะครับแล้วก็ต้องเซตสปอนก่อนโอเคมารับเควสนะครับไพเรสมามามาเบิรอุ๊ยคนปะได้ยินเสียงตีเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย,เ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 ยวเสียงตีปะวะใช่ปะมันได้ยินเสียงตีปะหรือว่าเสียงเก็บกล่องมัอนได้ยินเสียงเก็บกล่อง,องวะเหมือนผมไม่ไ,ด,มไ,มได,ด้หรือผมไม่ได้ยินผิดหรือผมได้ยินผิดได้ยินจริงเนี่ยได้ยินจริงจเฮ้ยอยู่หน้านี่นวัวฝนทรายไปแล้วโอเคโอเคน่าจะฟาร์มได้อยู่นะครับ ไปนู่ว่าจะแบบโอเคโอเคไปนู่นละไปนู่นละไปนู่นละอา่าโอเคโอเคเราปลอดภัยอยู่เราปลอดภัยอยู่มาครับปฏิบัติการฟราร์มทีแดงเห็นไนหะต้องระวังหน่อยอ่ะเนี่ยครับเควสแรกของเกาะบาร์กี้เนี่ยครับโอ้ยยังไม่เสร็จหรือวะเอ้ยตรงนี้คืออะไรเอ่ยชอ็อปเหมือนจะเป็นที่ซื้อดาบไหมโอ้ยจริงด้วยดูโอ้ขนาหนะึ่งสองเอ้ยเดี๋ยวเรามาซื้อดูขนาดดีกว่าไอ้ดีนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นสายดาบนะเองนะเป็นดาบจะได้มีผลดีๆให้นะครับก็เล่นผลนะครับ ถ้าส <ım S 2> ุ่มหมดได้ผลดีๆอะไรเงี้ยเราก็เล่นผลนะปุ๊ปปุ๊ปปุ๊ปปุ๊ยเกือบไปสัตว์เกือบทุกคนเียเกือบแล้วมัยไอ้เียหมดฮาร์ดคอกูเกือบจบในเดียวโอเคโอเคผมจะไม่ไลากมอวละทุกคนผมจะเล่นดีๆละเล่นแบบเซฟเนไอ้เฮียลองนึงก็แบบไอ้เียตายในเสมอ่ะมันจะแบบอัหนักไหนวะไอ้เฮียโอเคอันนี้เรายังข้าวตีใยตัวดี่ทุกคนชิวๆย เราไม่ต้องมาแบบเน้นไวเนะี่ยเราเน้นชัวร์ดีกว่าปรับปรับปรับโอเคนะเราตังครบละเราไปซื้อดาบคู่ดีกว่าไอเทมพันช์เชตดีดาบคู่นะครับดูโอเคนะเนะสกิลแรกวายอ่านได้ไหมไงวะาวายวายหรือเปล่าอ่าโอเคก็เป็นประมาณนี้นะโอเคอืมมันแสงไหนวะไม่ได้มาทางกูไม่ได้มาทา,า,างกูใช่ไหมมันแสง เสียงไหวะเชี่ยกลัววะเดี๋ยววะผลแสงวันนี้ป่ะว,วะเสียงใกล้จับเฮียอย่าอย่าอย่ามุลีออกเกมออกเกมก่อนออกเกมกออกเกมเฮีอยออกเกมนี่คือแบบวิธีที่เซฟทุกสัตว์ทุกคนเฮียเหตุการณ์รุ้เลยถือเหตุการณ์เฉียดตายออก่าคงไม่ใช่เซิร์ฟเดิมนะครับคนละเซริร okay, okay. ์ฟโอเคโอเคเฮียแต่เมื่อกี้แม่งเสียวจับผลแสงแม่งอยู่ดีมาทางไหนไม่รู้อะจะมาฆ่าหรือจะมาเป็นพันธมิตร <c oughs> กระเป๋าไม่รู้ เลยจะเป็นพนันธมิตรถ้าหักหลังเราก็ได้นะถ้าเป็นอย่างนี้นีน่เศร้าเลยยายอุ้ยเอ๋ออกขีมออกกีมออกกี姆จริงเมื่อกี้เขาอาจจะเล่นเร็วพอผมก็ได้นะแต่ว่าเลี่ยงการสู้ก็เป็นทางที่ดีนะเราไมา่ต้องจะเป็นต้องสู้ตัวเสือไปอุ้ยเจอแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว,ลวอุ้ยมันได้พอกับผมเปล่าวะเออมันขอเอลังฟาร์มตรงนี้ด้วยนี่เออเราไปเนี่ยเรามาช้าเราไม่ห้หลังเนยไปแย่งเขาฟาร์มนะนี่อุ้ยสมนีเหมือนพึ่งเข้าเลยหรือเปล่า โอเคนะไม่มีเนี่ยไม่มีอะไรสซิรนีปกติทุกอย่างนะครับเป็นเซิร์ฟที่เหมือนกำลงังเพิ่งเข้านะโอ้ย <c oughs> <c oughs> นี่ไงสัตว์ตายพอดี <c oughs> อะไรวะที่ขอแจ้งตวลอดเลยเอ,ลอะไรวะไปทักอะไรกูเนี่ย ไอ้คือเมื่อกี้เว้ยผมแค่แบบไปตอบแชทเพื่อนแป๊บเดียวเว้ยเอฟใครแป๊บเดียวไปตอบแชทเพื่อนไม่จงทีใครรู้มิ่งถืออย่ามาแล้วก็ถือ่งกที่สักเลยเห็นดาบแดงๆฟันคอกูเปล้องผมตายเลยบอกคนหวดหาดคอกูตายทีเพิ่งสี่สิบโอ้ยคนบอกฟู้ดปวดหัดคอ,คอ,อ,อ,คอ,ดคอที่แบบคือที่ผมคิดนะแบบ เชออย่างน้อยก็นจะแบบขอสักแบบไปโลกสองอะไรอะไอ้สัตว์กูยังอยู่กูยังอยู่เกาะที่สองของโลกหนึ่งเลยไม่ได้ไปโลกสองแล้วอย่างไม่ไอ้เิ่ไม่ใครไม่รู้ไม่มาฆ่ากูเฉยเลยแต่ว่ายัางไงครับกฎก็ต้องเป็นกฎรับเราไปไอดีใหม่ไหะ อ่ะไปดีใหม่ดีกว่านะครับเราไปดีใหม่ดีกว่าเราจะไม,เะไม่เราจะไม่ยอมแพ้นะครับผมนะโอเคผมคิดว่าผมตั้งเป้าหมายดีกว่าคิดว่าเป้าหมายของผมน่าจะเป็นไปโลกสองได้ไปโลกสองนั่นคือเป้าหมายจริงๆละถ้าไปโลกสามไม่ได้ยิ่งดีเลยที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้น้อยมากเพราะแบบเที่ยวโลกสองไม่อันตรายเยอะไม่ต้องโลกสองแล้วแค่โลกหนึ่งเนี่ยกูจะเชี่ยตายที่วิลสี่สิบเม่งกำลังฟาวดีดีเม่ใครไม่รู้แม่งโอเคนะก็กลับมาสร้างอะไรดีใหม่เชี่ยโดนฆ่านะโอเคคือเมื่อก okay. ี้นะครับเราตั้งชื่อเราตั้งชื่อออออัััปมมงงงคคลลไไโเนนีี่่ยผจะะต้้ชืรดกกาแว แลสกอร์เจ็ดอ่าหวังนะว่าจะไม่ตายแต่ถ้าผมเบลจะรอแล้วไม่ใช่ผมจะพอนะผมก็จะต่อไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะตายถ้าตายแล้วนะก็ก็อยู่เล่นนะครับก็แค่นั้นแต่ก็ถือว่าเราสาเร็จภารกิจเราแล้วนะครับส่วน่าหนาว่าผมจะสร้างไอดีใหม่ไปเมื่อไหนนร่เนี่ยสมมติถ้าผมตายแล้วไม่ผ่านไม่ผ่านเป้าหมายทันทีเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ไม่เกิน5้าดีนะตั้งกฎใหม่หนึ่งข้อล้กันตายได้ไม่เกิน5ครั้งนะครับแต่ต้องเปลี่ยนดีแง่คือสมมตินะโอเคผมเสียไปแล้ว,วนออนห,น,หวนึ่งชีว เล่นที่นานกันนะเพราะว่าผมเป็นคนดีฟาวเวลนานนะครับแต่ก็ขีข้ขขขขขนนเกียจซามได้แหละโอเคเราเข้าเกมมาละผมมันจะปรับเปลี่ยนแผนใหม่นะครับด้วยการที่ผมจะทําการไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่เกาะสุดท้ายนะครับเกานะวอเตอร์เซเว่นเนาะแล้วผมเนี้ยครับจะไปตีมอนที่เกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับตีให้เลือดเหลือน้อยๆแล้วก็พอฆ่าปุ๊บแล้วก็ฟาวเวลที่เกาะน,นั้นประมาณจนถึงวิวห้าสิบพอสมบูรณ์ได้ให้มันพอสมบูรณ์ได้นะพอผมสมบูรณ์ได้ปุ๊บก็จะไปนั่งเก็บกล่องนะครับ อ่ะตอนนี้ผมคิดว่าผมไปเก็บกล่องกันดีกว่าเก็บกล่องนะครับไปไล่เก็บกล่องตามเมืองนู้นเมืองนี้นะครับแล้วก็เอามาสุมหมดเองนะครับคือถ้ามันแบบให้ผลดีๆกูอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแต่ถ้ามันให้ผลแบบกักขะแบบระเบิดสไปกี้อ่ะคืออย่างน้อยนะขอสโมก็ได้เป็นโลเกียให้กูนะให้กูที่ฟาร์มสบายเลยด็ไม่ต้องมันแบบเป็นแสงไปแลนะ้วแหละขอสโมกก็ได้ให้ผมได้ฟาร์มสบายนะๆหนะ่อยโอเคนะครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ในหน้าวิกกี้บอกคนนะครับซึ่งมันบอกว่าเท่ากับห้าสิบนะครับผมจะเสี่ยงกันหมบาาาาาทโอเเคแต่่วถ้รรจะฟ์ ตัวสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องมีปืนด้วยปืนในการซานนะครับถ้าเอาหมัดไปตีนี่คงโดนสวนมาแล้วก็ตายนะครับโอ้โหจบ EP พนั้นแต่เอเวลหนึ่งโอเคเนคี่ยผมเจอแล้วนะครับจุดที่มีปืนนะครับอมราคา5,000โอเคสิลิงช็อตกอกกลางโอเคแสดงว่าผมต้องเก็บตังประมาณ37,000 38,000โอเคผมเก็บได้ประมาณ38,000แล้วแหละโอเคเนคี่ยภารกิจเก็บกล่อง three days later โอเคเนคี่ยตอนนี้นะผมมีเงินทั้งหมด32,670กว่าแล้วนะอุ้ยดีดีทุกคน คุณจะบอกแบบเวลเยอะๆนะตอนนี้นะครับแล้วผมก็จะไปที่เกาะวอเตอร์เซเว่นครับแล้วก็ทำการเอาสลิงช็อตเนี่ยครับที่ผมซื้อมานะครับไปยิงมอนนะครับแล้วเรานะครับก็จะได้แล้วก็จะฟาร้าไปถึงเวล50นะครับแล้วก็โอเคมาผมซื้อเรือเลยนะคซื้อเรือ1,000นะครับโอเคไปเกาะที่วอเตอร์เซเว่นนะครับแล้วก็ฟาร้าไปถึงเวล50นะครับแล้วก็มาสุ่มผลเองผมหวังว่าแบบขอให้เป็นผลแบบโลเกียก็หรือผลบากี้เนี่ยเออบากี้ไม่ก็สโมกอย่างน้อยก็แบบขอไปสองคนเนี่ยอย่างน้อยนะไม่เอาบอม ไปแบบหรือไม่เอาแบบผลเพชรอะไรเงี้ยไม่ต้องการเนี่ยคือผมขอบออลกเกียนนะไม่เอาแบบผลเพชรผลเล,ลอือย่าผลกากผลฟา้าไม่โหด โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เกาะบาคีเลยนะครับไม่ต้องแปกใจนะครับว่าทำไมเงินหายไปไหนนะครับคือผมเอาไปซื้อดาบโค้งเองซื้อเมื่อกี้เลยนะครับแต่ที่ไม่ได้อัดไว้นะครับเพราะว่าเพราะว่าริมกดอัดนะครับก็เพิ่งมารู้ตัวนะครับแต่ก็เออยังดีที่รู้ตัวไวนะโอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็ทาการฟาร์มนะครับก็ต้องฟาร์มนะครับนี่โหเราแบบเรามาแฟลชแบ็กจากไอเดีแล้วเลยนะฟาร์มที่เกาะไฮเลดเนี่ย โอเคนะตอนนี้นะครับผมฟาร์มถึงเวลสี่สิบนะครับอีกแค่สิบเวลนั้นเราจะสามารถสุ่มผลได้นะครับโอเคครับตอนนี้เราเวล่มห้าสิบแล้วนะครับแต่ว่ามันมีมอนตัวนี้หลายตัวนะผมไม่ตีด้วกันขับเรือไปที่เกาะจังเกิลดีกว่าทุกคนโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเรามาถึงที่เกาะลิงแล้วนะได้เวลาทําการสุ่มผลนะครับนี่ไม่มีคนเตรงนี้ใช่ไหมเหมือนจะไม่มีนะครับมาเรามสุ่มเลยดีกว่าและผลที่เราได้นะครับก็คือผลคือคือมึงให้ผลอะไรกูมาอันนี้ผมไม่แน่ใจวะบอกอะไรแต่ น่าจะสปินใช่ไหมน่าจะสปินนะผมว่าน่าจะสปินนะแต่ผลการนะครับเราเก็บไปก่อนขอดูผลเลยไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเราได้สุ่มไปแล้วนะครับก็ EP แรกนะครับของ Block Food เนี่ยในบทฮาร์ทคอร์นะครับก็จบไปแล้วนะครับก็โห้ยแค่ EP แรกเนี่ยผมเล่นไปแล้วทั้งสอง ID นะครับ ID แรกก็แพ้ชอนเล่นไปนะครับส่วน ID สองครับก็ยังไม่แพ้นะครับยังไงก็ตามนะผมคลิปนี้นะครับผมช่วยกันกดไลค์นะครับกดซับกดตามนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมฝากช่องซีเรียลทุกคนด้วยนะครรัับบบบผม๊าายยคคทุกน